ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอย สูตรมัดรวมฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี ประจำวันศุกร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะครับ แนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ หก นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ พี่ๆผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง สามารถสมัครมาชิกรายเดือน กับทางช่องได้เลยนะครับ ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ